สวัสดีครับ พบกับช่องพี่เจมส์ตาโตนะครับ ในวิดีโอนี้เราก็จะพามาสร้าง REST API กันต่อนะครับ โดยในวิดีโอนี้เราจะสร้าง REST API แบบที่เราสามารถกำหนด ID แล้วนำ ID นั้นไปค้นหาข้อมูลในฐานข้อมูลตาม ID ที่เรากำหนดไว้ มาเริ่มกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็จะมาสร้าง API เส้นใหม่นะครับ ซึ่งเป็น API ที่ใช้ในการ get ข้อมูลแบบ by ID นะครับ เรามาที่แท็บซ้ายมือนะครับ ซึ่งเป็นแท็บของ Node จากนั้นก็มาที่หมวดหมู่ Network นะครับ เลื่อนลงมา หรือว่าสามารถ search ค้นหาจาก filter node ได้นะครับ จากนั้นก็ให้ลากตัว http in เข้ามานะครับ จากนั้นก็กำหนด path ID ขึ้นมา หนึ่ง path นะครับ เป็น Sensor เหมือนเดิมนะครับ Sensor แต่ว่าเราจะ slash แล้วก็ colon ID นะครับ ซึ่งตัว colon ID นี้จะเป็นตัว param ของ URL นะครับ ซึ่งเราจะใช้ param ตัวนี้นำไปเป็น ID ที่เราจะ get ข้อมูลจากฐานข้อมูลนะครับ ประมาณนี้นะครับ จากนั้นก็ขอตั้งชื่อนิดนึงนะครับ ตัวนี้เป็น get by ID นะครับ จากนั้นให้เราลากตัว node อีกตัวหนึ่งขึ้นมา ชื่อว่า http response นะครับ เพื่อให้มันตอบกลับไปยัง client นะครับ จากนั้นก็ให้เลือก debug มาหนึ่งตัวนะครับ เพื่อเราจะดู debug ที่ถูกส่งมาจากตัว request นะครับ ก็ใน debug นี้จะเอาเป็น payload ก่อนนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ยังไม่ตั้งชื่อนะครับ ก็เราลองมายิงตัว API ตัวนี้ดูนะครับ ก็กด deploy ไปครับ เดี๋ยวเราจะลองยิง API ผ่านเบราว์เซอร์ก่อนนะครับ ก็เปิดแท็บใหม่ขึ้นมา จากนั้นก็พิมพ์ path เลข IP ของ Node-RED แล้วก็ตามด้วย port ของ Node-RED แล้วก็เป็น path ของ API ที่เราสร้างขึ้นมาใหม่นะครับ ชื่อว่า Sensor แต่ว่า Sensor ถ้าเรายิงไปที่ path Sensor เฉยๆมันจะมาเข้า path นี้นะครับ เพราะว่า path นี้เป็น path ที่ get ข้อมูลทั้งหมด มันก็จะมาเข้าบล็อกนี้ แต่ว่าอันนี้มันเป็น get แล้วก็มี colon ID ซึ่งไอ้ colon ID ข้างหลังเนี่ยก็จะเป็น ID ที่เราจะกำหนดเพื่อให้มันไปค้นหาข้อมูลตามในฐานข้อมูลนะครับ ก็กลับมาที่ตัวเบราว์เซอร์นะครับ แล้วก็เรา slash ไปอีกทีหนึ่งครับ แล้วก็ slash เสร็จ แล้วก็เพิ่ม ID ที่เราต้องการนำไปค้นหาข้อมูลนะครับ ในที่นี้เราจะกำหนดเป็น หนึ่ง ก่อน ในที่นี้จะยังไม่เห็นอะไรนะครับ แสดงแต่ว่ามันได้เข้ามาที่ API เส้นใหม่แล้วนะครับ เราลองกลับมาดูที่ Node-RED นะครับ เราจะเห็นเดี๋ยวลองเคลียร์ log แล้วก็ลองยิงอีกรอบหนึ่งครับ นี่เราจะเห็นว่าตัว API ที่เรายิงไปเมื่อกี้ที่ slash ตามด้วย ID ที่เรากำหนดอ่ะมันได้เข้ามา API เส้นนี้แล้วครับ แสดงว่ามันถูกต้องแล้วนะครับ แต่ว่าทำไมมันยังเป็น empty ใช่ไหมครับทำไมมันไม่แสดงเลขหนึ่งหรือว่าแสดง ID ที่เราต้องการนะครับ เพราะว่าในตัว request อ่ะไอตัว debug ตัวนี้ตอนนี้มันรับเป็น payload แต่ว่าตัว request ที่มันส่งตัว URL ID ตัวนี้มา มันไม่ได้ส่งเป็น param อ่าเป็น payload นะครับอ่ามันไม่ได้ส่ง payload ตัวนี้ มันจะส่งเป็น msg dot req req ตัวนี้ก็คือ request ที่ถูกส่งมาจากตัว client ตัวนี้นะครับนะแล้วก็เราก็ dot ไปอีกทีนึง จากนั้นก็เป็น dot param นะครับ ซึ่ง param ก็คืออ่าเดี๋ยวเรากด done ไปก่อน param ก็คือตัวที่อยู่ข้างหลังเครื่องหมาย colon นี่ครับ มันจะเป็น param มันจะเป็น param ที่เรากำหนดนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดู debug กันนะครับ เรากดมาดู debug อีกทีหนึ่งก็จะเป็น msg req แล้วก็ param อีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่า param ของเราจะเป็นยังไงนะครับ หน้าตาเป็นยังไง เอากด deploy ไปก่อน จากนั้นก็ขอเคลียร์ log ไปรอบหนึ่งแล้วก็ลองยิงอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ยิงเสร็จก็ยังไม่มีอะไรนะครับ ก็กลับมาดูที่หน้า Node-RED ก่อน จากนั้นเราจะเห็นว่ามันมี json ขึ้นมา หนึ่ง ตัวนะครับ ซึ่ง json ตัวนี้ก็คือ param ที่เราส่งมาเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวเราลองเป็น id ใหม่นะครับ เป็น id สิบสอง แล้วกด enter ดู อ่ะ ตัวนี้ทำไมยังเป็น หนึ่ง อยู่ อ๋อ เพราะว่าอันนี้ยังเป็น หนึ่ง ไม่ใช่ หนึ่งสองเจ็ด นะฮะเรา enter ไปรอบหนึ่ง อันนี้เป็น id หนึ่งสองเจ็ด อ่ะ ตัวนี้ก็เป็น หนึ่งสองเจ็ด ตามที่เราต้องการแล้วนะครับ มันจะถูกส่งออกมาเป็นในรูปแบบของ object json นะครับ ส่งออกมาจากตัว msg req param นะครับ ถ้าสมมุติเรากำหนดตัวนี้ไม่ใช่ id อ่ะ สมมุติเป็นอ่าเป็น user id อ่ะ มันก็จะเป็นตามที่เรากำหนดนะครับ ไอตัว by param ข้างหลังเนี่ย มันก็จะเป็น object ชื่อนี้ เดี๋ยวเราลองมายิงอีกรอบหนึ่งว่าหน้าตามันจะเป็นอย่างอืมนี่มันก็จะเป็น user id ตามที่เราต้องการ ซึ่งถ้าสมมุติเราต้องการจะใช้ตัว user id ตัวนี้นะครับ เราก็สามารถ dot ไปอีกรอบหนึ่งได้อย่างเงี้ย สมมุติอันนี้เป็นอ่า user id ใช่ไหมเราก็ dot ไปอีกรอบหนึ่งเราก็สามารถได้ข้อมูลข้างในตัวนี้ละ เดี๋ยวเราลองชุบอีกรอบหนึ่งอ่าใน log ก็จะได้เฉพาะ value ที่ออกมานะครับ ถ้าสมมุติเราจะใช้ตัว id ตัวนี้ไปไปใช้งานนะครับ ซึ่งเราจะใช้ value ของ id อันนี้ไปทำการค้นหาข้อมูลในฐานข้อมูลอีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวลองเราลองมาเริ่มกันเลยนะครับ ต่อมานะครับเราก็จะมาทำการค้นหาข้อมูลจากฐานข้อมูล โดยเอา id ในอ่า request ที่เราส่งมานะครับ แต่ว่าเราจะทำการเปลี่ยนเป็น id เหมือนเดิมนะครับ เพื่อให้ง่ายในการเขียนคำสั่งนะครับก็เปลี่ยนเลยนะเป็น id จากนั้นเราจะใช้ node function นะครับในการสร้างคำสั่งแล้วก็ยิงไปขอข้อมูลจากฐานข้อมูลนะครับ แล้วก็ลากมาใส่ node function นะครับ แล้วก็จากนั้นเราก็จะสร้างอ่าอ่าเราก็จะสร้างตัวแปรหนึ่งตัวขึ้นมาเป็น id นะครับ ซึ่งเป็น id ที่รับจาก request เมื่อกี้นะครับ ก็จะเป็นตัว id เท่ากับเป็น msg req param เติม s แล้วก็ id นะครับเอาเรามาดูว่ามันถูกไหม มาดูที่ debug นะครับ นี่ก็จะเป็น msg req param อ่าตัวนี้ยังเป็นมันต้องเป็น id นะครับ หรือว่าก๊อปคำสั่งนี้มาเลยก็ได้ ถ้าไม่แน่ใจก็เป็นประมาณนี้นะครับ นี่ก็จะได้ id เรามาแล้ว ถ้าเราไม่แน่ใจว่ามันได้ตัวแปรนี้ออกมาจริงไหม เราก็ลอง msg.payload ไปก่อน return ไปก่อน เท่ากับ id นะครับ แล้วก็ลอง log ออกมาดูก่อน โดย log ตัวนี้เราต้องเปลี่ยนเป็น payload นะครับ เพราะว่าเราส่งออกมาเป็น payload ตัวนี้ เรากด deploy หนึ่งครั้ง แล้วก็ลองยิงดูนะครับ ตอนนี้ api เราจะไม่มี response ตอบกลับมานะครับ เพราะว่าไอ้เส้นนี้ไม่ได้ลากมาเชื่อมเช่นเส้นนี้ แต่ไม่เป็นไรนะครับ ก็กดนี้ไปก่อน แต่ว่าเรามาดู log นะครับ มันบอกว่า มันผิด msmg is not defined น่าจะเขียนผิด mg mg ต้องเป็น msg นะครับ ตัวนี้ผิดตรงนี้ ข้อดีของการเช็ค log ก็จะรู้ error นะครับ ว่าเราผิดพลาดตรงไหนนะครับ เขียนอะไรผิดนะครับ ก็เคลียร์ log ไปก่อน จากนั้นก็ลอง เดี๋ยวเราจะให้มัน response ตอบกลับมา ก็ลาก node นี้เชื่อมก่อน แล้วก็เคลียร์ log จากนั้นก็ลองยิงอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ก็ไม่หน้าก็จะไม่ค้างแล้วนะ เพราะว่ามี response ตอบกลับมาเนี่ยเราก็จะได้เลข หนึ่งสองเจ็ด นะครับ แต่ถ้าเราเปลี่ยนเลขก็จะเป็นสมมุติเป็นเลข สาม เราก็จะได้เลข สาม กลับมา แสดงว่าตัว ไอ ดี เราถูกต้องนะครับ ซึ่งในภาษา JavaScript อะเราสามารถเขียนแบบนี้ได้นะครับ ถ้าสมมุติเราไม่อยาก dot id เราสามารถนำ id ตัวนี้มาเป็นตัวแปรได้เลยนะครับ โดยการที่ลบ dot เมื่อกี้แล้วก็ใส่เครื่องหมายแบบนี้นะครับ นี่ก็จะดูอันนี้คือการถอด Object ข้างหลังนะครับ มาสร้างเป็น ไอ ดี แต่ว่าถ้าสมมุติเรายังไม่ชำนาญเราก็ใช้แบบเดิมไปก่อน เดี๋ยวมันจะงงนะครับ อันนี้ทำให้ดูเฉยๆครับประมาณนี้ นี่เราก็ได้ ไอ ดี ขึ้นมาแล้ว จากนั้นเราก็เขียนคำสั่งในการค้นหาข้อมูลนะครับ โดยที่เราจะมาทำการทดสอบก่อนนะครับ ว่าคำสั่งในการค้นหาข้อมูลแบบ by ไอ ดี ทำยังไง นี่เราก็มาที่หน้า พี เอช พี MyAdmin นะครับ จากนั้นก็มา edit line นะครับ เพื่อแก้ไขคำสั่ง โดยคำสั่งที่เราจะใช้ก็คือ by ไอ ดี แล้วก็พิมพ์เพิ่มไปว่าเป็น where นะครับ where ไอ ดี column ไอ ดี เท่ากับเท่าไหร่ เราก็ใส่ตัวนี้ไว้นะครับ เพื่อให้มันเป็น string นะครับ ป้องกัน error นิดนึง จากนั้นเราก็ลอง by เป็น สาม สอง หนึ่ง ก่อนนะครับ สาม สอง หนึ่ง นี่ครับ ก็จะได้ข้อมูลออกมาเป็นข้อมูล หนึ่ง แค่ หนึ่ง ตัวแล้วนะครับ ตาม ไอ ดี ที่เรากำหนด แล้วก็ก๊อปคำสั่งนี้ไป จากนั้นเราก็มาที่หน้า Node-RED แล้วก็สร้างคำสั่ง เอส คิว แอล ขึ้นมา หนึ่ง ตัวนะครับ เอส คิว แอล จากนั้นก็เท่ากับ แล้วก็เป็นแบบนี้นะฮะ อันนี้เราก็ต้องใส่ double quote ก่อนนะฮะ โดยภาษา JavaScript อ่ะ เราจะใส่ semicolon ก็ได้ หรือว่าไม่ใส่ก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้ามันอยู่บรรทัดเดียวกันเราต้องใส่นะครับ เพื่อแบ่งคำสั่ง เช่นถ้าเขียนแบบมี error นะครับเนี่ยต้องใส่ semicolon คั่นแต่ถ้ามันอยู่บรรทัดเดียวคำสั่งเดียว เราไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ ประมาณนี้ตัว semicolon ตัวนี้จะเป็นของคำสั่ง เอส คิว แอล นะครับ เราจะใช้ก็ได้ แต่ว่าเราใช้มันจะดูง่ายนะครับ แล้วก็เมื่อเราได้คำสั่ง เอส คิว แอล แล้ว แต่ว่าตัวนี้ยังเป็น ไอ ดี ของที่เรา make ไว้นะครับ ในที่นี้เราจะทำการนำตัวแปรนี้มาใส่ในนี้ โดยการที่เราจะทำการ preparing นะครับ โดยการ preparing จะเป็นการป้องกัน เอส คิว แอล injection นะครับ โดยที่เราไม่เอาตัวแปรนี้มาแนบใส่ตัวนี้ตรงๆนะครับ การทำ preparing ถ้าเราดูวิดีโอก่อนหน้านี้นะครับ ก็มาดูที่ฟังก์ชันนี้นะครับ การ preparing จะเป็นประมาณว่าตัวนี้ให้ส่งเป็นคำสั่ง เอส คิว แอล ให้ส่งเป็น topic นะครับ ส่วนตัวนี้ที่จะเอามาแนบใส่กับทำการ preparing อ่ะ เราต้องสร้าง array ขึ้นมา แล้วก็เอาตัวแปรเข้าไปใส่ในตัว array นะครับ โดยตัวแปรใน array นี้ก็จะ map ตามตำแหน่งที่เป็น question mark ข้างหลังนี้นะครับ ก็จะเป็นการ map ทำการ preparing นะครับ เพื่อป้องกัน เอส คิว แอล injection นะครับโดยที่เราก็จะทำ step ประมาณนี้นะครับ แล้วกลับมาที่ node ของเรานะครับ node นี้เดี๋ยวขอตั้งชื่อก่อนว่าเป็น get by id function นะครับ โดยการทำ preparing เมื่อกี้ก็คือเดี๋ยวตัวนี้เราก็เปลี่ยนเป็นจาก เอส คิว แอล เป็น msg topic นะครับ แล้วส่วนตัวนี้เราก็จะสร้างเป็น msg payload นะครับ แล้วก็สร้างเป็น array แล้วส่วนตัวนี้ตรงนี้เราก็จะสร้างเป็น question mark นะครับ แล้วก็ใส่ id นี้เข้าไปนะครับ นี่แค่นี้เราก็ได้คำสั่งในการ get ข้อมูลแล้วนะครับ โดยตัวนี้ก็จะไป map ใส่ตัวเครื่องหมาย question mark ตัวนี้นะครับ id ที่เราได้ก็จะไปถูกใส่คำสั่ง เอส คิว แอล ลงในนี้ แล้วก็ทำการค้นหาข้อมูลให้เรานะครับ ก็ลองลาก เดี๋ยวเราจะเพิ่ม node ตัวนี้มาอีกตัวหนึ่งก็ก๊อปมาเลยก็ได้นะครับ จากนั้นก็ทำการลากมาใส่เอาตัวนี้เราก็ทำการลากมาใส่ตัวนี้อันนี้ลบออกก่อน ส่วนตัวนี้ก็เป็น payload ปกติก็น่าจะโอเค ส่วนตัวนี้จะยังไม่มีข้อมูลนะครับในการที่เรายิง api มา เพราะว่าเรายังไม่ดึงใส่ แต่ว่าเราก็ดึงใส่เลย น่าจะไม่มีปัญหา ถ้าสมมติมันมันยังมันไม่ crash นะครับ แต่ถ้ามัน error หน้า api เราจะค้างนะครับ เดี๋ยวเรากด deploy ไปก่อนว่ามันโอเคไหม เรามาดูว่าเราอ่ะจะยิง ไอ ดี เป็น ไอ ดี สาม นะครับ ว่าตัว api ที่เราสร้างขึ้นมาใหม่ มันจะถูกต้องไหม เอาเรามายิงกันนะฮะ ก็มาที่เบราว์เซอร์ตัวที่ใช้ test api นะครับ จากนั้นก็กด test นะฮะ อ่า ตอนนี้ก็ error นะครับ น่าจะ error เพราะว่า ไอ ดี สาม ก็น่าจะมีนะครับ ถ้าความเป็นจริงอ่ะ เดี๋ยวลองมาดูข้อมูลนะ ไอ ดี สาม มันมีนะครับ แต่ว่าเหมือน api เรายังไม่มานะครับ อาจจะเป็นประมาณว่าส่วน log ก็ออกมานะครับ แต่ว่ามันบอกว่ามัน error cannot header client อันนี้คืออะไร if node อันนี้ก็น่าจะถูกต้อง อันนี้ก็ log ออกมา ไอ ดี สาม ก็ถูกค้นหา แต่ว่าบอกว่า อ๋อ น่าจะเส้นนี้หรือเปล่า เอาลองออก ลบออกเส้นหนึ่งอ่า แสดงว่าเมื่อกี้มันชนกันนะฮะ ครับ ก็ให้เป็นรับข้อมูลจาก Database ตัวนี้ นี้เราก็ได้ ไอ ดี สาม ตามที่เราต้องการนะครับ where ตาม ไอ ดี เราลองเป็น ไอ ดี สี่ ก็จะเป็นข้อมูลของ ไอ ดี สี่ นะครับ นี่ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าเราจะเพิ่ม cache ออกมาตัวหนึ่งอ่ะ เพื่อจะมาดักจับ node ตัวนี้นะครับ เดี๋ยว Database ตัวนี้เราจะตั้งเป็น db get by id นะครับ เพื่อว่าถ้าสมมุติเราจะใช้ cache ของตัวนี้ก็ได้นะ มันมันส่ง message เป็น get data not found แต่เราอยาก make ข้อมูลตัวใหม่ เราก็สร้างมาใหม่เลยนะครับ เพื่อแบบง่ายๆเลย แล้วก็ปุ๊บก๊อปมันมาอีกชุดหนึ่งแล้วก๊อปมา สอง ตัวนะฮะ ลากคุมแล้วก็กด Ctrl C Ctrl V นะฮะ เอามาไว้ตรงนี้ก็ได้ฮะ อ่ะ เป็นแบบนี้ แล้วก็ตัวนี้เราก็จะเปลี่ยนเป็น get by id ตัวนี้เลือกเป็นตัวนี้ อืม เราสามารถตั้งชื่อได้นะครับว่า cache get เพื่อให้ง่ายนะครับ ส่วน message ที่เราจะตอบกลับไปเป็น เราก็จะเป็น get data by id not found นะครับ ส่วน status ก็ส่งกลับไปเป็น ห้าร้อย ก็ได้นะ standard ส่วนอันตัวนี้เราต้องลากไปใส่ response นะครับ อ่า deploy นะครับ จากนั้นก็กดดูครั้งหนึ่งครับ ก็ไม่มี error อะไรนะครับ แต่ถ้าสมมุติเราลองใส่คำสั่งผิดสักตัวหนึ่ง ผลมันจะเป็นยังไงนะ อ่า ตอนนี้ก็แจ้ง error มาแล้วนะครับ ตามที่เรา make message ออกมาเรียบร้อยนะครับ ถ้าเราลองมา test ใน postman นะครับ postman status ก็เป็น ห้าร้อย ตามที่เรากำหนดนะเราจะดู status ได้นะครับ ถ้าเรา test ใน Postman ตรงนี้เราก็เปลี่ยนคำสั่งกลับเป็นเหมือนเดิมนะครับ ในตอนนี้อ่ะมันได้ออกมาเป็น array นะครับ ซึ่งมันเป็น หนึ่ง ตัวก็จริง แต่ว่ามันออกมาเป็น array อ่ะแต่ว่าในความเป็นจริง ถ้าสมมุติเรา get ข้อมูลแค่ตัวเดียว เราส่งแบบนี้ก็ได้นะครับ ให้หน้าบ้านไปแกะเอาตาม index แต่ว่าเราจะส่งเป็น object ตัวเดียวเลย โดยที่ไม่มี array นะครับ เดี๋ยวเอาลองมาทำกันดูนะฮะ เราตอนนี้เรารู้แล้วว่าไอ้ที่เราได้ออกมามันคือ array หนึ่งตัวนะครับ กรณีที่มัน success นะครับ แล้วก็เราเดี๋ยวขอจัด node นิดนึง เราจะมาแกะข้อมูลก่อนไปส่งนะครับ ก่อนส่งให้กับ response นะครับ เดี๋ยวลดก่อนส่งให้ถึง response ลบเส้นนี้ออกก่อน แล้วก็เราจะเพิ่ม node มาตัวหนึ่งนะครับ เป็น node change นะครับ node change ถ้าข้อมูลมันไม่ error มันเข้าบล็อกนี้อยู่แล้วนะครับ เราก็จะใส่เป็น payload แล้วก็ไอตัว mysql ตัวนี้มันส่งออกมาเป็น msg.payload อยู่แล้ว ซึ่งมันได้ถ้าสมมุติมันสำเร็จอ่ะ มันจะได้เป็น array หนึ่งตัวนะครับ ฉะนั้นเราก็มาแกะ array ออกมา หนึ่ง ตัว ก็คือแกะ array index ที่ศูนย์นะครับ เพราะว่ายังไงมันก็ได้เป็น หนึ่ง ตัวอยู่แล้ว ซึ่งถ้าเป็น array มีตัวเดียวมันจะอยู่แค่ index ที่ศูนย์นะครับ แล้วก็ทำแบบนี้นะครับ msg.payload แล้วก็ตามด้วย index ที่ศูนย์นะครับ แล้วก็สิ่งที่จะไม่ไม่ใช่ดิ อ๋อ มันต้องส่ง อันนี้คือขาส่งขาส่งออกไปนะครับ ก็คือขาส่งออกมาจากจากเส้นนี้แล้วส่งให้ node อื่นนะฮะ แต่ว่าส่วนตัวที่จะส่งไปก็คือตัวนี้นะครับ to value อ่ะ เราต้องทำตัวนี้เป็น msg แล้วก็ dot payload ก่อนนะครับ จากนั้นก็เป็น index ศูนย์นะครับ นี่ครับ อันนี้คือขารับนะครับ เรารับข้อมูลจาก node mysql นะครับ ตัวนี้เป็น array มาชุดหนึ่ง แล้วเราก็มาแกะ แกะเสร็จแล้วเราก็ส่งออกเป็น payload นะครับ เอาลองมาดู debug ด้วย แล้วก็ลองดูตัว request ด้วยนะครับ มัน success ไหม ลองดูนะ อ่า ตอนนี้เราก็ได้เป็น object โดดๆแล้วนะครับ ไม่มี array คุม แล้วก็อันนี้ก็ถูกต้องนะครับ แต่ถ้าสมมุติกรณีที่เราใส่ in อ่า ใส่ที่มันไม่มีนะครับ สมมุติไม่มี id สักอันนี้ id สูงสุดมันอยู่ที่ สามร้อย งั้นเราใส่เป็น สี่ร้อย ลองดู ถ้าเราใส่เป็น สี่ร้อย อ่ะ มันจะไม่มีอะไรตอบกลับมานะครับ เพราะว่าเหมือน อ่า มันก็ไม่ error นะฮะ เดี๋ยวลองมา test ใน postman อืม status มันก็เป็น สองร้อย แล้วก็มันไม่ส่งอะไรตอบกลับมานะครับ ส่วนตัวนี้ถูกส่งออกมาเป็น undefined ซึ่งในความเป็นจริงมันก็น่าจะโอเคแล้วนะครับ เพราะว่าถ้าสมมุติเรา get ข้อมูลที่มันไม่มีอ่ะแต่คำสั่งมันถูกต้อง มันก็จะไม่ตอบกลับอะไรเลย อันนี้ก็แค่นี้ก็น่าจะใช้ได้นะครับ แต่ว่าถ้าสมมุติเราจะมาดักว่า เออ ถ้ามันไม่มีข้อมูลตอบกลับมา ให้มันฟ้อง error กลับไปนะ เราก็สามารถทำได้นะครับ โดยที่เราจะใช้ node switch นะครับ ในการเช็คว่าข้อมูลมันมีหรือไม่นะครับ ถ้าข้อมูลไม่มีให้มันตอบกลับเป็นข้อความ error กลับไปแล้วก็ status ห้าร้อย นะครับ ว่าเป็น error ไม่มี id ตัวนี้นะครับ เราก็ลองมาสร้างกันเลยนะครับ โดยที่เราอ่ะจะลากเราจะใช้ node switch นะครับ ในการตัวฟิลเตอร์ข้อมูลนะครับ ก็ลาก node switch มานะครับ แล้วก็ลาก node switch มาเชื่อมกับตัว set payload ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวตัว debug ตัวนี้เอาไว้ก่อน แล้วก็จากนั้นให้เราคลิกมาที่ตัว node switch นะครับ แล้วก็ไอข้อมูลที่เราจะฟิลเตอร์ก็คือตัว msg นะครับ เพราะว่าตัวนี้มันส่ง msg payload มา แล้วก็มันจะส่งเป็น object ศูนย์ ฉะนั้นเราก็ต้องเอาตัวสวิตช์ตัวนี้ เดี๋ยวเราลบเส้นนี้ออกก่อน มาไว้ตรงกลางระหว่างตัวเซตนะครับ ตัวนี้ ส่วนตัวเซตนี้เอาออกก่อน จากนั้นก็เราจะเช็คตัวที่ส่งกลับมาจาก Database โดยตรงนะครับ โดยที่เราจะเช็คว่ามันเป็น empty หรือไม่นะครับ payload ที่ส่งมาเข้าสวิตช์ตัวนี้ โดยตัวสวิตช์ก็คือเราจะสร้างเป็นเคสเป็นเคสนะครับ เป็นเคสว่าเออถ้าสมมุติมันเข้าเงื่อนไขนี้ให้มันมาทำเส้นนี้ ถ้ามันไม่เข้าเงื่อนไขนี้ก็สร้างอีกเส้นมารองรับก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราสร้างเคสแรกขึ้นมาก็คือเราจะเช็คว่ามันมันเป็น empty ไหมอย่างเงี้ย ก็คือจะเป็น is empty จะเป็นเส้นแรก ส่วนเส้นที่สองก็จะเป็น is not empty นะครับ ก็คือตัวนี้ มันจะมี สอง เส้น เส้นบนจะเป็นว่ามันไม่พบข้อมูลตัว ไอ ดี ที่เราเรียกอ่ะ มันไม่มี ส่วนเส้นที่สองก็คือมันพบข้อมูล ข้อมูล success นะครับ อ่า มันจะได้ สอง เส้นออกมานะครับ ถ้าสมมุติเราเพิ่มเคสไปเป็น สาม เส้นอ่ะ มันก็จะเป็น สาม เส้นแบบนี้ แต่เราจะเช็คว่าแค่มีหรือไม่มีนะครับ ก็จะเป็น สอง เคส เคสแรกก็คือกรณีที่มัน error เราจะให้มันมาเข้าที่ตัวบล็อกนี้เลยนะฮะ อ่า เดี๋ยวเราจะเอา error ไปไว้ข้างบนนะครับ เพื่อให้ดูง่าย error ไปไว้ข้างบนเลย catch ข้างบน error ประมาณนี้ก่อน แล้วก็ส่วนเคสที่สองอ่ะ ก็คือมันมีข้อมูลมันไม่ empty นะครับ ก็ให้มันเซตเข้าข้อมูลเข้าไปเลย ประมาณนี้นะครับ เราลองมาดูว่าเออ มันจะถูกต้องไหม โดยตัว response ตัวนี้จะรับมา สอง เส้นนะครับ ก็คือถ้า error ก็ set error กลับไป message error กลับไป แล้วก็ถ้าสมมุติมันไม่มีข้อมูลตาม ไอ ดี ที่เราส่งมา ก็จะส่ง error กลับไปเหมือนกัน เดี๋ยวเราลองมาใช้ postman เลยนะครับ ในการทดสอบ โดยเราจะทดสอบ ไอ ดี ที่มันมีก่อนนะครับ ก็คือ ไอ ดี สี่ นี่ก็ถูกส่งกลับมาโอเคนะครับ status ก็เป็น สองร้อย อ่า เอาลองยิงใหม่นะครับ อ่า โอเคนะครับ ส่วนถ้ากรณีที่มันไม่มีข้อมูลอ่ะ เป็น ไอ ดี ที่ที่ไม่มีอยู่จริงอ่ะ มันจะตอบกลับ error กลับมาไหม เราลองมาทดสอบกันนะครับ อ่า เราก็จะได้ message ที่มันเข้าข่าย error นะครับ เนี่ย มันก็จะเข้าบล็อกนี้ ก็จะ set message เป็น json ตอบกลับมา แล้วก็ส่ง status เป็น ห้าร้อย นะครับ อืม นี่เราก็สามารถเช็คได้แล้ว ก็เพียงเท่านี้นะครับ เราก็สามารถเซตข้อมูลที่มันไม่มี ไอ ดี อยู่จริงนะครับ ให้มันเป็น message error เพื่อให้ฝั่ง client สามารถสื่อสารทำงานได้ง่ายนะครับ สามารถดักจับ error ได้ง่ายนะครับ ในวิดีโอนี้ก็จะประมาณนี้ก่อนนะครับ หากชอบก็กดไลค์ หากใช่ก็กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องพี่เจมส์ตาโตด้วยนะครับ ขอบคุณครับ กดให้หน่อยนะครับ